ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เราก็มาสรุปนะคะ แนวทางของวันที่เจ็ดนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันที่แปดกันนะคะ พี่น้องเข้ามาคู่เดียวนะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ต้องแบบสุดซอยนะคะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันที่แปดนะคะ วันที่แปดต้องสุดซอยนะคะ เงินหลายพี่น้องนะคะเนาะ สาวโซ่สายสี่นะคะ สายสี่มาจริงๆนะคะ สี่เนาะ สี่มานะคะ สี่ สามคู่เด่นนะคะ ก็เข้ามาอยู่นะคะ พี่น้องสามคู่เด่นของแอดมินนะคะ มาคู่เดียวเหมือนกันนะคะ เงินไหลมาสามสามนะ ส่วนมัดรวมมาสองคู่นะคะ มา <coughs> แปดหกกับหนึ่งสี่เนาะ สามมัดรวมนะคะ เข้ามาสองคู่เนาะ เนี่ย เข้ามาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะเนาะ แต่ก็ได้ตัวกลับนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ พูดคุยกับสาวโซ่ได้นะคะ พี่น้องจ๋ามาค่ะ มาสรุปแนวทางนะคะ ฮานอย ชุดหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ สี่หนึ่งนะคะ สี่หนึ่ง แอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ หลุดไปนะคะ ส่วนล่างนะคะ แปดสี่นะคะ หลุดไปนะคะ ตัววิ่งแปดมาเนาะ นอยพิเศษนะคะ สี่ศูนย์นะคะ ก็หลุดไปนะคะ สามสามก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ สาม นอยปกตินะคะ แปดหกนะคะ แปดหกนะคะ ตารางกำลังวันเข้ามาแล้วหนึ่งแต้มนะคะพี่น้อง แปดหกเนาะ ส่วนเจ็ดเก้านะคะ เจ็ดเก้าก็มานะคะ มาตัวกลับเนาะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะ หนึ่งสามนะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งสามมานะคะ ศูนย์สองนะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะ ก็หลุดไปนะคะ แต่ในกลุ่มไลน์นะคะ น้องสาวโซบอกนะ สองน่าจะมาก็มาจริงๆด้วยนะคะพี่น้อง โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะเราก็มารับชมของวันนี้กันนะคะ แก้เคล็ดนะคะ ต้องใช้ปากกาสีม่วงวันนี้ พรุ่งนี้มาสุดซอยนะคะ สุดซอยแน่นอนนะคะ เอา ลืมขีดเส้นไม้บรรทัดเด็กพี่น้อง ขีดก่อนพี่น้องสำหรับสายวิ่งนะคะ ดูสิ ไม้บรรทัดก็ลืมตลอดเลยนะคะพี่น้อง ว่าจะเอาหมาก็ลืมลืมลืมตลอดเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีนะคะ ก็จะมีเจ็ดนะคะศูนย์ หก สองนะคะ แล้วก็หนึ่งเนาะ สำหรับชุดเด่นนะคะวันนี้นะคะ ชุดเด่นของแอดมินนะคะก็จะมี ชุดเด่นก็จะเป็นห้านะคะ ให้เด่นห้านะคะ เด่นห้ากับหนึ่งเนาะ แต่ว่าแอดมินจะจับห้ามารูดนะคะ ก็จะมีนะคะ ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะคะ ห้าสาม ห้าสี่นะคะ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด โอ้ยเน็ตอะไรพี่น้อง พี่น้องเห็นชัดไหมคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น ห้าเก้านะคะ ห้าสี่ ห้าแปดนะคะ ห้าหนึ่ง แล้วก็จะเป็น ห้าศูนย์นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ เห็นชัดไหมพี่น้อง หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้สาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า